สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะตัดใบย่านางนะคะ เป็นใบ แก่นะคะ จะไปชำไว้นะคะ ในดินภูเขาไฟอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ มันก็ได้เตรียมดินไว้แล้ว และรดน้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะปลูก ผัก ต่างๆที่ ได้เตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นผักพวก watercress มะเขือ วันนี้ก็จะมาชำ ใบย่านางเพราะว่า ใบย่านางมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ ก็จะมีไม้ไผ่ยาวด้วยที่เตรียมไว้ แล้วก็จะปัก ปักไม้ไผ่ไว้และมัดด้วยนะคะ แล้วก็จะทำการเจาะ รูไว้แบบนี้เพื่อที่จะ ปลูก ใบย่านางหรือว่าชำใบย่านางไว้ ในดินภูเขาไฟ โดยเตรียมใส่เป็น ถุงพลาสติกดำแบบนี้นะคะ วันไม่ได้ใช้กระถางนะคะ แล้วก็จะตัดต้นที่ ค่อนข้างแก่แบบนี้นะคะ สามารถมา ปักชำได้เลย มันก็จะมีรากออกตามนี้นะคะ เห็นไหมคะปุ่ม มันก็จะปักไปแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ลงให้ ลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะกดให้แน่น ก็จะลงสักประมาณ ถุงพลาสติกดำสัก สองต้นนะคะ ที่เตรียมไว้ ถ้าต้นเดียวจะ อาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าสองต้นเวลาเราชำขึ้นไป ก็จะดูสวย และเราก็จะใส่ไม้ไผ่ไว้ นะคะ แบบนี้ด้านข้าง เพื่อที่จะ มัด ย่านางนะคะ เนี่ย ให้ต้นเลื้อยขึ้นด้านบนแบบนี้ เกี่ยวไม้ไว้ เวลาไปลงดินแล้วก็จะ ตัด ถุงพลาสติกดำและ ลงปลูกใน ดินที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ มันก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ตัด มา โดยที่ใช้ ต้นที่แก่นิดนึงนะคะ ในการ เพาะชำใบย่านาง แล้วก็จะลงไป ในรูที่เราเจาะไว้ ตรงนี้คือใช้แค่ต้นเดียวนะคะ ถ้าต้นไหนเยอะเราก็ใช้แค่ต้นเดียว ถ้าต้นไหนไม่ค่อยเยอะเราก็ใช้ สองต้นก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากที่วัน ชำไว้มันก็จะชำประมาณ สองต้นแบบนี้นะคะ กดดินให้แน่น อีกประมาณ ใช้เวลานิดนึงนะคะไม่เกินหนึ่งเดือน ต้นย่านางก็จะออกรากนะคะ มันก็จะใส่ไม้ไผ่ไว้ และมัดด้วย เชือกนะคะ ให้ เลื้อยขึ้นไปใน ไม้ไผ่แบบนี้ มันก็จะเจาะรูไว้ก่อนนะคะ เจาะรูไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ผักก็สามารถที่จะ ปลูกลงในกระถางหรือว่าเป็น ถุงพลาสติกดำได้นะคะ แบบนี้ที่วันลงปลูก แล้วก็จะใช้ประมาณ สองต้นนะคะ เพราะว่า ต้นเดียวจะน้อยไปนิดนึง ถ้าลงสองต้นก็จะ พอดี มันก็จะเจาะหลุมให้ลึกนิดนึง เวลาปลูก ใบย่านางเราก็จะได้ แตกรากได้ไวขึ้นนะคะ มันก็จะใส่ไม้ไผ่ เสียบไว้อย่างนี้ทุกต้นนะคะ เพื่อที่จะ มัด ต้น ให้เจริญเติบโต ค่ะ เห็นไหมคะ เจาะรูแล้ว สามารถที่จะ นำต้น ที่เราตัดมาแบบนี้ชำได้เลย นะคะว่าการปลูก ไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้มีความตั้งใจ เพราะว่าการปลูกผักสวนครัว ก็คือต้องมีใจรักและที่สำคัญ ก็คือ ใช้สมาธิ ใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ มันก็จะเจาะรูไว้แบบนี้ สามารถที่จะ นำ ลงไปปลูกได้เลยแบบนี้นะคะ ใบย่านางแถวเขตอำเภอขุนหาญก็ ยังหาได้ ง่ายอยู่ เพราะว่าตามรั้วบ้านริมรั้วก็ จะปลูกย่านางไว้ บางทีก็ขึ้นตาม รอบรั้วบ้านนะคะ แล้วก็จะตัด ย่านางนะคะ มาปลูกแบบนี้ เพราะว่าที่บ้านมีค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็จะตัดมาชำไว้ เห็นไหมคะ วันได้ประมาณหนึ่งสอง ห้าถุงพลาสติกดำแล้ว แล้วก็จะไปตัด ชำเพิ่มให้หมด ก็จะมีถุงพลาสติกดำที่ ใส่ดินภูเขาไฟไว้ประมาณ เกือบสิบถุงนะคะ มันก็จะปลูกให้หมดวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด การเดินทางก็ค่อนข้างยากนิดนึง ส่วนมากก็จะ ทำงานที่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะ work from home เนาะเดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นแบบอยู่บ้านได้ เข้าบริษัทบ้างนานๆครั้งหนึ่งอาจจะเดือนละครั้งสองครั้ง ส่วนมากก็จะ ส่งพวกออนไลน์เนาะเดี๋ยวนี้ง่ายหน่อย ส่งทางพวกบริษัทขนส่ง เพราะว่าถ้าเราไปส่งเองก็อาจจะ มีโอกาสที่จะ ได้รับเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเป็นห่วงกันนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้จะเดินทางข้ามเขตก็ลำบาก เพราะว่าจำกัดการเดินทางนะคะเพราะว่าโควิดรอบสามก็ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะคะที่ดูตามข่าววันก็จะมีเชือกที่เตรียมมา แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมัดเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมัดแน่นนะคะมัดแบบหลวมๆนิดนึง เพื่อให้ผักที่เราปลูกไว้นะคะ ได้เจริญเติบโต ใบจะมีคลอโรฟิลล์เยอะมากแล้วก็สามารถที่จะ เด็ดใบประมาณนี้นะคะไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไป ไปปั่นรับประทานหรือว่าไปพวกทำแกงได้ ก็จะเป็นสรรพคุณทางยา เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าผักที่วันปลูกไว้ก็เจริญเติบโตได้ดีมากตอนนี้ ที่สำคัญก็คือผัก watercress เพราะว่าผัก watercress นะคะ ที่ปลูกไว้ในดินภูเขาไฟ เขต อำเภอขุนหาญเจริญเติบโตได้ดีมากและเป็นผักที่สามารถจะ นำไปปั่นรับประทาน ได้ จะเพิ่มคลอโรฟิลล์ ก็เหมือนใบย่านางที่มันปลูก ก็จะเป็น ผักที่มีคลอโรฟิลล์สูง กับ พวกผัก watercress ที่วันปลูกไว้แบบนี้ ก็สามารถที่จะนำไปปั่น รับประทานได้รับประทานกับพวกน้ำพริก ขนมจีนหรือว่าไปผัดน้ำมันหอย ก็จะทำให้ มีรสชาติที่อร่อยมากนะคะ นี่วันก็จะไปตัด ใบย่านางเพิ่มนะคะเพื่อที่จะปลูกลงในกระถางดำ หรือว่าถุงพลาสติกดำนะคะ แบบนี้ที่เหลือๆไว้นี้นะคะที่ได้เตรียมดินไว้แล้วก็จะปลูก ใบย่านางให้หมดได้สักประมาณ สิบถุงดำใหญ่แล้วก็ห้าถุงดำเล็กแบบนี้ นะคะ มันก็จะนำ เชือกมัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ ใบย่านาง ได้เลื้อยขึ้นไปใน ไม้ไผ่ที่มันได้เตรียมไว้แบบนี้ อีกไม่นานก็จะ ออกรากและเจริญเติบโตแตกยอดได้ ใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะคะ เพราะว่า ย่านางค่อนข้างออกรากช้านิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลา ก็จะแตกยอดแล้วที่วัน ตัดมาลงปลูกใน ถุงพลาสติกดำนะคะ ส่วนมากผักก็จะปลูกช่วงเช้ากับช่วงเย็น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะคะ ช่วงนี้เพราะว่า โรคโควิดรอบสามก็ได้ระบาด หลายพื้นที่ก็จะจำกัดการเดินทาง ข้ามเขตนะคะ ก็จะทำให้ค่อนข้างไปไหนลำบากนิดนึง ช่วงว่างๆก็จะมาปลูกผักสวนครัวไว้ รับประทานเอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและ ปลอดจากสารพิษที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะ กำหนดจิตและทำสมาธิได้ ทำให้จิตใจเรานะคะ มีความสงบและ ร่มเย็นมากขึ้นนะคะ โดยที่ใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมา ปลูกผักนะคะ ด้วยกันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ